บุรี วังมะนาว มาย้อนไปกลับจำพรรษาที่ถ้ำเสือต่อไป เพราะบังคับเขาไม่ได้และฉันบังคับตัวเองก็ไม่ได้ เลิกไม่บังคับใครแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าใครไม่บังคับทั้งสิ้นคนขับรถที่ไม่เคยบังคับ อย่าไปนะอย่าทำนะอย่าทำนะรับนิมนต์ต้องรับนะไม่ไม่เธอรับมาเราไป เขาให้ไปไหนก็ไปเขาว่านอนก็นอน เขาอาจารย์ไปไหนก็ไปแล้วแต่เขาสั่งมาก็แล้วกัน ฉันทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพราะบังคับมันไม่ได้ เอาเอาฉันให้โยมสาธิตให้โยมบังคับตัวเองไม่ได้ และโยมถ้าเห็นเหมือนฉันนะโยมจะไม่บังคับลูกหลานทำไมอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่บังคับพระสงฆ์พระสงฆ์บังคับ โยมไม่พระโดยการไม่บังคับกันแน่นอนถ้าเห็นเหมือนฉันนะ เมื่อบังคับอย่างตัวเองบังคับตัวเองไม่ได้บังคับร่างกายไม่บังคับจิตก็ไม่ได้ และบังคับใครในโลกก็ไม่ได้ชอบบังคับเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทำให้พระบังคับชาวบ้านชาวบ้านบังคับพระรัฐบาลบังคับกันเองมั่วกันทางฝ่ายการฝ่าย รัฐบาลบังคับไปบังคับมาก็ไม่ได้ผลเท่าเดิมเลย เหมือนกันเท่าเดิมเอาโยมลุกขึ้นยืนนะฉันให้เห็นอนิจจังที่บังคับไม่ได้เอาเอาสาธิตปรับปฏิบัติไว้โมมานิดหนึ่งเอายืนยืนทั้งหมดโยมยืนถ้ายืนไม่ไหวนั่งอยู่นะ มันแกล้งเหมือนกันนะยืนนี่ล้มมันจะล้มจะล้มเดี๋ยวหัวฟาดพื้นในฉันบาปอีก เอาเอายืนเลย ให้เร็วกว่านั้นยืนเท้าชิดกันเลยเอา ชิดเลย ทีนี้ได้เห็นว่าอนิจจังบังคับไม่ได้ทันที และชอบบังคับคนอื่น และจะเลิกไม่บังคับใครแม้แต่นิดนึงด้วย ไม่บังคับเลย นี่เรื่องบังคับถ้ำเสือเด็ดขาดโกพระไม่ชีถ้ำเสือจะไม่บังคับแม้แต่นิดเดียวคนเดียวไม่บังคับ เอาปล่อยมือไปนะปล่อยมือด้วยเอาทีนี้ได้เห็นอนิจจังดีกว่า ที่บังคับไม่ได้ เอาโยมดูสองอย่างนะฉันย่อให้ย่อปฏิบัติสองอย่าง ธาตุดินที่ยืนอยู่ทั้งหมดเนี่ย ข้างนอก ผมกดว่าหนังห้าอย่างข้างในยี่สิบเจ็ดอย่างเนื้อกระดูกเยื่อกระดูกไปถึงมัตตลงกลางนู่นเลยอย่านับว่ามันช้าอยู่ มันสามสิบอาการสามสิบสอง การสามสองนี่เป็นเราเห็นแต่ธาตุดิน นะโยมนะ ต่อไปดูธาตุลม ไม่เห็นแต่รู้ ลมพัดเบื้องบนไปข้างหน้าวูบโยมบังคับไม่ได้นะอย่าไปข้างหน้านะ ไปหนักที่ปลายเท้ากดอยู่ปลายเท้ามันจะล้มไปข้างหน้าอนิจจัง เอาโยมพอหยุดปุ๊บมันไปไหนลมลงเบื้องต่ำมันไปข้างหลัง โยมบังคับอย่าไปข้างหลังอย่าไปอยู่ข้างหน้ากับข้างหน้าสิ ว่ามันอยู่ไม่อยู่ ลมพัดในลำไส้มันไปซ้ายกับขวาเพราะมันส่วนน้อย อ้าวมันไปขวาให้อยู่ข้างขวามันไปซ้ายดื้อยิ่งกว่าแมว แมวเราดึงให้ถอยหลังไปหน้ารุ่นไปหน้าถอยหลัง ทิ้งเอาหลังลงมันเอาหน้าลง แมวดื้อ อ๋อ ดูว่ามันอยู่ได้ไหม ข้างซ้ายกายอยู่ข้างซ้ายไปเลย ข้างขวาอยู่ข้างขวาอย่าไปซ้ายซ้ายอย่าไปขวาขวาอย่าไปซ้ายอยู่สักแห่งสิ ถ้าไปหน้าอยู่ข้างหน้าอย่าไปหลังอยู่หลังอย่าไปหน้าอีก อยู่ตรงกลางอย่าไปซ้ายไปขวาอย่าไปหน้าอย่าไปหลังได้ไหมสี่ทิศนี้ อ่าดูดีดูดีบังคับบังคับเลยบังคับเลยบังคับเลย ได้ไม่ได้ อานิจจังบังคับได้ไงลมมันเคลื่อนไหวอยู่และธาตุดินมันอยู่นิ่งไม่ได้ลมมันอยู่นิ่งไม่ได้ เดี๋ยวหายใจเข้าเดี๋ยวหายใจออกเดี๋ยวไปเบื้องบนเดี๋ยวลงเบื้องต่ำเดี๋ยวลงในลำไส้ มันก็ไปทั้งสี่ทิศนั่นแหละเอาให้อยู่สักทิศหนึ่งตรงไหนก็ได้ ฉันพอเห็นชัดฉันเลิกบังคับไม่บังคับผู้หน้าที่มันไม่ได้พูดบังคับนะพูดทำหน้าที่แต่ไม่ได้บังคับนะโยมต้องฟังนะโยมต้องปฏิบัติตามฉันนะไม่เอา ก็ไม่ฟังก็ได้โยมต้องเข้าใจทุกคนนะไม่เข้าใจก็ได้ เอา เอาโดยดีนะอยู่นิ่งได้ไหมหนึ่งนาที หนึ่งนาทีใครยืนนิ่งได้ไม่ไปซ้ายขวาหน้าหลังอาจารย์จับนาฬิกาให้หนึ่งนาทีนะจ๊ะ เอาหนึ่งนาทีเลย หนึ่งนาทีถ้านะจะยืนไม่นานไม่เอามากกว่านี้มากกว่านี้โยมล้มนะ ไม่ได้เอาแต่ถ้ามายืนอย่างนี้ไม่เห็นนะถ้ามายืนกรรมฐานไม่เห็นว่ามันไปหน้าไปหลังมันอยู่ไม่นิ่งไม่เห็น เอาแต่แยกเท้าปกติ ไม่ต้องคิดแล้วตามธรรมดาเลยเอาธรรมดายืนแบบไหนธรรมดาของโยมฉันบังคับให้เท้าชิดเพื่อให้เร็ว ทีนี้แยกเท้ามันไปหน้ากับหลังมากแต่ซ้ายกับขวาเนี่ยมัน ไปได้น้อยกว่า เพื่อเห็นชัดขึ้นว่า มันไปหน้ากับหลัง เอาบังคับอยู่ข้างหน้าได้ไหม บังคับตัวเองธาตุเอง วิญญาณบังคับได้ไหมอยู่ข้างหน้า พอไปหลังอยู่ข้างหลังได้ไหมเอาดูไปเรื่อยๆเอาอยู่ข้างขวาอยู่ข้างขวาอย่าไปซ้ายอยู่ข้างซ้ายไปขวาได้ไหม ให้นิ่งอย่างเดียว บังคับเราไม่ได้บังคับใครในโลกได้ชอบบังคับคนอื่นตัวเองบังคับไม่ได้เลยและฉันเลิกไม่บังคับใคร ไม่บังคับนิดเดียวก็ไม่บังคับอย่านะอย่างนี้นะทำอย่างนี้อย่าพูดหยาบนะอย่าด่าคนนะอย่านินทาใครนะไม่ได้เด็ดขาด กิเลสบังคับจิตอยู่ เอาหนึ่งนาทีว่าใครยืนนิ่งได้หนึ่งนาที โดยไม่โอนเอ็นไปไหน อยู่ให้นิ่งๆ เอาบังคับจิตอยู่ที่ปลายจมูกตรงไหนก็ได้อย่าอย่าไปที่รถวิ่งเสียงรถตาไม่เห็นแต่หูเสือกไปได้ยินนี่ มันตามรถไปแล้ว อย่าไปกับรถอยู่ตรงนี้มันไปแล้ว อย่าไปขวาไปซ้ายอย่าไปหน้าไปหลังไปแล้ว